ทุกคนนะคะ หายไวๆพี่แอนโอ้1,200คนขอบคุณค่ะ วันนี้
FC พี่แอนเยอะนะ
แวะมาทักทายแม่เซียวได้มือนี้นะคุณนะ
อืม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 
แบบว่าทางไพ่เมเซียวพอสุดเซ็กซี่
แม่เซียวแล้วเต้นโคโยตีข่อยเบิ่งอยู่เนี่ยบำบัดเนี่ย
เออเออ กายภาพบำบัดช่วงแรงแหม
กายภาพบำบัด รับงานบำบัดใช่ไหมคะ
หายไปไวเดี๋ยวตักอยากกินเนี่ยกับ อะไรนะคะ
รับงานบำบัด
รับงานบำบัดโคโยตี้บำบัด
โคโยตี้บำบัดไงค่ะ สดใสแล้วอีกเมื่อกี้มือกับเด็กโคสิได้ออกมั้งหมอเขาวางไดอะแอน
เขาบอกว่า7วัน
อืม7 ถึง 10 ใช่ไหม
ก็คือ 7 คืน 7 คืน 8 วันก็คือ ก็ออกประมาณวันที่9ค่ะ
อืม
ออกวันที่9แล้วก็ กักตัวที่บ้านอีกประมาณ1 ถึง 2 วันหรือ3 วันประมาณนี้
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นเขาไม่ให้กักตัวต่อนะเขาให้ออกไปได้เลย
จริงเหรอ แม่กักตัวที่ไหน
ไม่ตอนนั้นโอ้แต่ตอนเมื่อก่อนมันให้อยู่14 วันไงพอออกมาแล้วเขาก็ไม่ให้กักตัวเขาบอกว่าเอ้ยเขาก็มีใบเขียนว่าแบบไม่ต้องกักตัวนะคะก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลย
เออ แต่ภาวนาแบบนี่แหละคือเป็นห่วงเสียงเขายังต้องให้ยา ตรงเนี้ยอยู่
คัดอ๋ออืม
ไม่เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเสียงหรออะไร
อืมเสียง
เขาบอกว่า คุณหมอบอกว่าโอไมครอนน่ะตอนเนี้ยมันไม่เบาเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับมันก็จะมันกำลังจะกลายพันธุ์ไปอีกอันหนึ่งอ่ะเหมือนมันก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นอ่ะ
อืมอืม
เออ แล้วทีนี้พอแอนมาเป็นอ่ะมันมาถือแบบอันที่มันแห้งพอดี
อ่า
มันก็เลยแบบว่าหนักอยู่ก็ไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
ไม่แล้วกลิ่นได้ไหมกลิ่นตอนเนี้ย
กินได้ปกติ รับรสปกติค่ะ
อืม
น่าจะล่อไอข้อเนาะเพราะว่าไอข้อเจ็บข้อเขาจะให้ยา
อืม
ที่
แก้ไอ
ที่เออจะบอกว่าไม่ที่จริงบอกว่าไม่ต้องกักก็ไม่รู้ยังไงเนาะเพราะว่า เราก็มีความรับผิดชอบอยู่ไหนๆแล้วเราเป็นแล้วอะไรเงี้ย
แม่เขาก็ต้องการแบบจากวันสองวันนั่งสิล่ะ
อืม แต่ถ้าทำงานได้จริงๆก็น่าจะเป็น12ก็คือ12อยู่ที่สมยศ
อืม
อ๋อโซยกสารคาม
สารคามค่ะ เออ15อยู่สุขสันต์ขอนแก่น
ได้ค่ะ
อยู่ไกลๆตัวนี้
ใช่ ไปไหนไหมแม่สงกรานต์อ่ะ
ไม่ไปก็ขอดูแลซองไงเดี๋ยวตามไปเลยทุกที่ตั้งแต่วันที่12
โอ้
12 ถึง 15
เราต้อง ไปแก้มือเพราะว่าวันนั้นเราไปอุดรแล้วมันรีบกลับเพราะว่าคุณแม่โมมีงาน
มันรีบกลับเราต้องแก้มือคือมันแบบตั้งคนกับตั้งเปล่าเมื่อ
แก้มือถึงเช้าไหมนี่
อ่ะ
ประมาณสักตี 5ได้นะ
เหมือนวันนั้นเหรอ
<laughs> ก็วันนั้นที่หายไปไม่ใช่อะไรนะก็นั่งร้องคาราโอเกะกับแม่โมสองคน
แมน
อืม
นางรองแล้วโอเคแล้วก็มีมือกล่องมืออย่าง
มือกล่องตีแต่ว่ามือบวก
แม่โมกับไปตีจะพาแม่โมกับไปตีกลองแบบนี้แม่โมเรียกว่ามือคือซ้ำตี
ตีบ่สั่นแหม2 ชั่วโมงบ่เศร้าแหม
ปีวสัน ทุกคนให้กำลังใจ
ป๊าดคนคือเบิงหลายแห แม่โมต้องมา AB EP 2แล้ว
ไปค่ะไปได้หมดเลยขอแค่ซอบอกนะคะ
ตอนนี้ยังสรุป สมาชิกอยู่เพราะว่าเพิ่งจะเลื่อนคือปกติจะจัดวันที่4นี้ก็เลยเลื่อนเป็น19ค่ะ
อ๋อ
ลองเพลงแบบลบลิขสิทธิ์ได้ไหม
ได้พี่โมทำบ่อย
พี่โมทำบ่อยนะคะทุกคนเพิ่นกสิเหงานอนางเอกสาวเพิ่นเหงาเด้เพิ่นติดแถวที่ว่ามีหมูติดนะเพิ่นติดผู้เดียวเนาะ
แมนแมนแล้ววันนี้อัน
ที่เรากัน
วาสียองโชว์เด้อโชว์สวยมากรอบเนี้ยสวยมาก
ใช่ไหม โชว์เขมรเนาะ
คือโยชิก็สวยอ่ะสวยไม่ไหวอ่ะ
บาเนียนเดี๋ยวสิถามคิวซอยยูวัน สิมาบอตรีมอินเดีย เลโดไหม
ว้ายอีกแล้วบอก เลโดเลโด
นะเห็นบอได้เห็นบอเห็นบอล่ะ
นะเห็นว่าล่ะ หายไปไวนะพี่แอนจาก
แต่กี่ลองสดเด้อลองสดสู่งานเด้อ
สปปลาว ได้ค่ะ
ข้าวเดียวมันก็คือเป็นไข่ล่ะชิวๆเจ็บคอเป็นอะไรธรรมดา
อืม
พอได้รับยาฟ้าบีแล้วก็ เหงื่อสัตว์ออกบ่
เออเหงื่อออกนอนย่ำนอนย่ำอย่าง
แมน ใครได้กินฟ้าวีแล้วมันก็สิแบบเหงื่อสัตว์ออกพอสัตว์ออกแล้วก็สิเริ่มซ่วงละ
แต่เขาก็ลดยาลงให้อยู่นะคะเพราะว่าวันแรกก็กินทีละ9 เม็ดใช่ไหม9 เม็ดแล้วก็มียาละลายเสมหะเม็ดหนึ่ง ก็เป็น10แต่ว่าตอนเนี้ยเป็น4 เม็ดละ
แมนมันจะเป็น4 เมตรบัดนี้พ่อ9 เมตรแล้วก็สิเป็น4 เมตร
อืม
พอกินยาหมดเขาก็สิบอกให้กินต่อได้แอนเขาก็สิแบบ ไม่ให้กินยาละ อาการก็สิเริ่มดีขึ้นสมันละ บ่มีอย่างออกมากับแบบภูมิเต็มตัวแล้วก็ไปในบ้านไหนกับว่าติด
เฉิดฉายใช่ไหม
เจ็บตา
เฉิดฉายค่ะเฉิดฉายฟิวเฉิดฉายนะคะ
ฟิวเฉิดฉายได้เลยอันนี้คือไป Happy Birthday ครูบี้วันที่4ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น่าจะใช่นะคะเมื่อคืนก็ happy birthday ครูบิน happy birthday หลายรอบให้สู่สลัดพังน้ำ
มี กับ มือคืนเท่ากับไปอันผู้จัดการก็ต้องพาศิลปินไปอันเปิดตัวซิงเกิลต้องย้ายอ่อนเนาะ
อืมอืมอืม
เออ
เออ
เฮียอ่อนก็เลยขึ้นเวทีจนฉ่ำเสมอขึ้น
<laughs> ไปเปิดร้านให้เขา
ยายอ่อนกับมีเด็กยายอ่อนกับมีเด็กมาเฝ้าเด้อมือขึ้นน่ะ
อ๋อ
เห็นอยู่เด้อเห็นอยู่เด้อ
อ๋อ เออ
เป็นเรื่องธรรมดา
เห็นอยู่เด้อ
เอ็นอยู่เด้อ
เสียงเริ่มเบาแจ๋วๆแล้วแมนแมนเพิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วแต่ว่ามือเพิ่นนอนส้มกระคังแบบเพิ่นสิเริ่มไม่ได้เสียพ่อไปรับยาปุ๊บพอ9เม็ด4เม็ดอะเริ่มละเริ่มดีขึ้นต่อไปยามันก็สิแบบ
กำลังขึ้นมา
เศร้าละ
ส่งกำลังใจให้ซ้อแอนค่ะ
แม่โมคือตาหักแท้ตาหักเอาเนาะ ไปสร้างเจ้าใส่สุดสไปเดอร์แมนนั่น
เฮ็ดไป
หาเห็ดไปคลิปแล้วหลายแท้
พอดีล่ะพอดีล่ะพ่อแบบติดโควิดแล้วก็ออกมาเฮ็ดงานแล้วก็พ่อเป็นช่วงพักผ่อนพ่อก็ไปทะเลกัน
เพิ่นได้
แม่นก็ได้กำลังใจดีเนาะ
อืมกำลังใจดี
อ๋อ กำลังใจดีเนาะ
กำลังใจดี
อืมกำลังใจ
กำลังใจเยอะมาก
อัน ของกินหมดจากเทือว่าคนไปฝากอยู่โรงพยาบาลหลายแห้ง
อันไหนที่มัน <coughs> ชิมทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ ไม่ได้ จะบอกว่ายังไงอ่ะอันไหนที่มันแกะไม่ได้หรือเสียดายเราจะฝากให้พี่รปภข้างนอก
พยาบาล
อ๋อ
พยาบาลข้างนอกช่วยกินค่ะเพราะว่ามันเยอะเพราะว่าต่อเนี้ยกินมาทรงเหรอเด้อพี่น้องตอนนี้มีแต่ดอกใหม่เต็มอยู่
เพราะมารีสิบันนี้
พอมาเรียนแล้วเขาก็เลยบอกว่า เออ คุณแอนดอกไม้อะไม่อยากให้เอาเข้ามาเท่าไหร่เลยนะคะว่าซั่นภูมิเรายัง
อืม
อ๋อ
ต่ำอยู่ บัดนี้คุณ
ภูมิมัน
อืม
ก็เลยอยากพยาบาลนั่นแก้เขามาให้ถ่ายรูปแล้วก็แก้ออกไป
ต่ำอยู่
อืม
แนวกับบ่ค่อยได้เป็นอีหยังแหมบ่เคยป่วยบ่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยเด้เที่ยแรก
แมนบ่เคยป่วย มันเป็นโรคที่ทุกคนต้องเป็นยี่หลีล่ะ
คุณโมเป็นมากี่เดือนแล้วนี่
ใกล้จะ3 เดือนแล้ว
แล้วมันภูมิมันได้มากเท่าไหร่คะ
จริงๆก็ 3 เดือนนะ
ประมาณ 3 เดือน4 เดือนประมาณนี้แหละ
อืม
อืมประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าตอนโมติดโมบ่ได้ติดโอไมครอนเดนี่ติดเดลต้าเดลต้าคือแห้งแบบ
ค่อย เออ
ต่อสู้กับมันบ่ไหวอะแห้งแบบหมดแห้งเดลต้านะ
ทรมานเนาะ
แมนค่ะ
ทรมาน โอเคแม่โมขอบคุณมาก
โอเค
โอเค
แอน
ให้แอนพักผ่อนนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทา support แล้วก็ทาอ่ะออกมากก็จะได้พักถือว่าเป็นการพักผ่อนไปแล้วกันเนาะแอนเนาะ
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะคะ
กำลังใจดีอยู่หรอกเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
กำลังใจเยอะอยู่ค่ะกำลังใจเยอะอยู่
กำลังใจเยอะอ
<laughs>
เนาะ
ยู่
โอเค
เออ
บายบายค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ค่ะค่ะค่ะ
พี่ตีสิขึ้น